ต่อจาก part นู้น ผมก็เห็นว่ารอบๆนี้มันมืดซะแล้ว ผมก็เลยคิดว่า ผมต้องทำสิ่งที่ทุกคนต้องทำแน่นอน นั่นก็คือ นอน ตื่นเช้ามาผมก็กลายเป็นกระต่ายตื่นตูมวิ่งเข้ามาที่เหมือง โอเคนี้ขุดไปละ แล้วก็มากด เอฟ สาม ดูเพราะว่าวันนี้ผมกะจะหา diamond ให้ได้ ผมก็คงต้องลงไปที่แถวแถว วาย สิบเอ็ด จนถึง วาย ห้า แน่นอน และพอผมขุดไปเรื่อยๆ และนี่คือภาพที่ผมได้เจอ ลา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 เฮ้ย โอ้ my god ด้านล่างนี้มันคืออะไร นั่นแหละครับที่ผู้ชมเจอ ตามที่เห็นเลย ผมสร้างประตู Nether แถมผมก็ไปเจอแร่ redstone ด้วย ผมก็เลยขุดมาซะหน่อยกะจะทำวงจร redstone สุดเทพซะหน่อย ก็มาถึงพอสมควรผมก็เลยสร้างหีบที่เป็นกลุ่ม redstone ซะหน่อย ระหว่างที่รอเหล็กเผาผมก็เลยมาสร้างสะพานตรงนี้สักที ผมขี้เกียจโดดจนตัวเปียกแล้วเนี่ย เป็นไง ก็สร้างแบบชุยๆ แต่ก็พอได้แหละ ไม่ต้องเปียกตัวละอ้าวทำไมกลายเป็นเนี้ย เอ๊ะ ช่างมันเถอะ แล้วผมก็เลยหยิบ flint and steel กระโดดขึ้นมา จุดไฟ และเข้านรกในที่สุด ฮันแหน่คนหล่อมันแล้ว นี่มันที่ไหนเนี่ย นี่มัน biome ไหนเนี่ย ช่วยบอกกันหน่อยนะ ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะหืมอะไรวะ นี่มันคืออะไรหืมอะไรนี่ งงจังเลย โซแซน พอเห็นบล็อกควาร์ตอยู่ข้างหน้า ผมก็ไม่รีรอขุดเลยทันที เพราะผมกะจะเอามาทำ observer แล้วให้ทายผมหยิบ observer มาทำอะไร พอขุดเสร็จก็เข้ามาเจอมหากาพย์ทอง ผมไม่รีรอ ผมก็เลยขุดอีกเช่นเคย และนี่คือสิ่งที่ได้ อืม เม็ดทองเยอะจริงๆ เอามา craft เป็นทองนิดๆหน่อยๆ คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง และนั่นแหละครับ คือสิ่งที่คุณเห็น คุณได้ block of gold มาสองอัน เป็นไงล่ะ ดีอยู่นะนี่ โอเค ผมกลับบ้านมามาซ่อม pickaxe กันเลย เดี๋ยว pickaxe ผมพัง เอาจริงๆก็แบบ จะซ่อมไปทำไมอ่ะ แค่เหล็กสามอันอ่ะแลกกับเหล็กสี่อันอ่ะไม่คุ้มหรอก ใช่ อ่ะจำคำถามก่อนหน้านี้ได้ไหม ผมจะเอา observer ไปทำอะไร ให้เดา สาม สอง หนึ่ง ใช่ ตรงหน้าเนี่ยแหละ ทำฟาร์มอ้อยยังไงล่ะ เป็นไงบ้างทุกๆคนทายถูกกันหรือเปล่า ไม่ถูกไม่เป็นไรนะจ๊ะ แต่ยังไงคุณก็อ่อนอยู่ดี คุณเดาใจผมไม่ออกหรอก ใช่
ก็นั่นแหละ ผมก็ทำ ทำ ทำไปเรื่อยๆ และนี่คือภาพที่เสร็จแล้ว ก็ได้แล้ว ถ้าเกิดว่า sugar cane มันมาถึง observer เมื่อไหร่ เดี๋ยว piston มันก็ดันแล้วเราก็จะได้ฟาร์มอัตโนมัติของ sugar cane แค่นี้แหละ ง่ายๆ ไม่เห็นยากเลยนะ เมื่อมีฟาร์ม sugar cane แล้ว เราก็จะต้องมีฟาร์มข้าวกันบ้างนะจ๊ะ ไม่มีฟาร์มข้าวเดี๋ยวเราอดกินข้าวนะจ๊ะ เราจะกินอ้อยเป็นแต่ช้างไม่ได้
เออ ฟาร์มที่ผมจะทำเนี่ย เป็นฟาร์มแบบเดียวกันกับชาวนาเลยนะ ก็ตามนั่นแหละ ถ้ามีชาวนามาด้วยนี่แบบ ท่านผู้ชมจะต้องคิดว่า เอ้ย นี่มันฟาร์มของชาวบ้านนี่หว่า เออ นั่นแหละ ใช่เลย ตามนั้นเป๊ะเลย นี่ผมเร่ง speed อยู่นะเนี่ย ถ้าไม่เร่งเนี่ยล่ะ ผู้ชมอ่ะ รอนานแน่นๆนะจ๊ะ โอเค ที่เหลือก็หาน้ำมาใส่ให้เต็ม ตัตตะลาตัตตะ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 ตันโอเค เต็มแล้วที่เหลือก็ ไถนามั้ง น่าจะใช่แหละ โอเค โอเค จังหวะนี้ผมก็ต้องวางป้ายแล้วก็เอา map ไปล็อกป้าย ทีนี้เราก็จะได้ map อาณาเขตแถวๆนี้แล้วล่ะครับ นั่นแหละ ที่ผมอยากได้
เช้านี้ก็กะจะทำฐานทัพลับ ที่เอาไว้ทำของอย่างอื่นซะหน่อย พอสร้างฐานทัพลับเสร็จก็สมควรแก่เวลา เพราะฉะนั้นจบ part นี้เลยละกัน ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด sub แล้วก็กดแชร์ด้วยกันนะครับ อ้าว อะไรเด้งขึ้นมาเนี่ย กดไลค์ กดแชร์ กด sub ด้วย